สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีวันที่ 3 เดือน 6 ปี 65 นะครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับผมแล้วก็เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ได้ขึ้นมาตามที่ผมคาดการณ์แล้วนะครับผมตามที่ผมคาดการณ์แล้วว่าแนวต้านนะครับทั้งที่เมื่อวานตอนประมาณสัก 3-4 ทุ่มเที่ยงคืนมันมีโอกาสที่จะลงมากกว่าขึ้นนะครับแต่มันมีแรงซื้อแต่ผมก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่ามันจะไปได้นะครับคลิปนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่ออัปเดตราคา ของ เหรียญเท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับก็ทุกคนต้อง ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับวันนี้ผมตื่นเช้ามากๆเลยนะครับในรอบหลายๆเดือนนะครับปกติไม่ค่อยจะตื่นเช้าสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีก 2-3 วันผมจะต้องไปแข่งกีฬานะครับต่างจังหวัดนะครับไปที่สงขลานะครับก็อาจจะอัปเดตคลิปไม่ได้สะดวกสักเท่าไหร่เพราะว่ามาสัญญาณ Wi-Fi มัน คลิปที่เกิน8นาทีมันอัพเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่า Luna นะครับ Luna หรือเหรียญ ตัว Bitcoin มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับวันนี้นะครับส่วนขอบคุณทุกคนที่ติดตามใน TikTok นะครับพี่ๆคนไหนที่อยากรู้ข้อมูลหรืออยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับก็ไปทักไปที่ YouTube นะครับตรงนี้ลิงก์ YouTube นะครับสามารถกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ หรืออยากสนับสนุนช่องก็ได้เช่นกันนะครับคลิปใน TikTok นะครับปกติแล้วผมลงมันเกิน8นาทีนะครับผมเวลาผมทำคลิปนะครับหรือว่า10นาทีฉะนั้นแล้วพี่ๆคนไหนที่เห็นแล้วอยู่ๆแล้วพูดแล้วมัน หยุดไปเลยเนี่ยก็ต้องไปดูที่ใน YouTube นะครับเพราะว่าผมลงใน TikTok ก็คือคลิปเป็น20นาทีแล้วแต่ว่า TikTok จะลงได้กี่นาทีนะครับผมก็ไม่ได้จะเน้นในช่องทาง TikTok เท่าไหร่แต่คนติดตามมากกว่าใน YouTube แล้วนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณมากมากมายเลยนะครับก็อาจจะไม่ได้ตอบคำถามสักเท่าไหร่ใน TikTok นะครับแต่ถ้าใน YouTube พยายามตอบทุกคำถามนะครับหรือไม่ก็กดถูกใจให้นะครับ ส่วนราคาไทยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวราคาไทยเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่0 3ตัวแล้วก็36นะครับเดี๋ยวผมจะวนกลับมาเดี๋ยวผมไปดู Bitcoin ก่อนนะครับบางครั้งพูด Bitcoin เยอะแล้วก็หมดแรงเลยนะครับผมนะวันนี้เน้นๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าวันหนึ่งอาจจะไปเจอเหรียญที่คุณสนใจนะครับเหมือนตัวนี้เมื่อวานนะครับเหรียญใหม่ที่ผมเล็งไว้นะครับติดลบ 4% นะครับคนไหนที่เข้าได้ก็ประมาณ 8% แล้วนะครับแล้วก็พยายามบอกในกลุ่มด้วยนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไง มีโอกาสไหมนะครับก็ดีดขึ้นมาสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆลองหาดูนะครับเหรียญ เราดูภาพใหญ่นะครับเวลาดูเนี่ยดูภาพใหญ่นะครับนี่แบบนี้สวยหรือเปล่าก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมก็หามาให้แล้วก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวจะดูตัวของ Bitcoin ด้วยกันนะครับ Bitcoin ในกระดานเทรดไหนดีนะครับเดี๋ยวดูของ MT5 ก่อนนะครับ ทองคำตอนนี้อยู่ที่แนวต้านแล้วนะครับเดี๋ยวดูทองคำให้ก่อนนะทองคำขึ้นมาอยู่ที่แนวต้านแล้วนะครับผมที่ 1970 1969 1970ที่ผมบอกแล้วว่า ไอ้ตั้งฉลับไว้นิดหน่อยนะครับฉลับตรงนี้หมายความว่าไงนะครับเนี่ยมันจะขึ้นมาที่1970กว่าๆนะครับอาจจะได้ไม้ sell แล้วนะครับคนไหนที่ตั้ง sell ไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจริงหรือเปล่าเมื่อคืนผมก็พูดไปแล้วนะครับเนี่ยนี่ชนแนวต้านใช่ไหมครับปกติ1969จะเป็นแนวต้านนะครับแล้วเผื่อๆอาจจะทุบลงด้วยซ้ำไปอย่างไรไหมแนวต้านที่ผมตี trend line ไว้นะครับบอกแล้วว่าวางไว้หน่อยเดี๋ยวมันจะแลบขึ้นไปนะครับนี่ทองกำลังทุบอยู่นะครับทองกำลังทุบพอทองทุบบิตคอยขึ้นเห็นไหมเดี๋ยวทุกพักทองก็ลงไปก็ลงมาที่นี่ครับเนี่ยโซนนี้1968หรือก็19 1858 1856ในโซนนี้นะ1856 1854ด่านแรกก็1866 1865นะครับผมก็แบบ step นี้ โอเคนะครับนี่คือเป็นไปตามที่คาดดังนั้นแล้ว ไม้ sell ก็น่าจะเริ่มทำงานแล้วแนวต้านเนี่ยผมดูแนวต้านตรงนี้ ยอดนี้นะครับนี่คือแนวต้านไงบอกแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้แนวรับแนวต้านเนี่ยเคยเป็นรับก่อนหน้านี้ขึ้นไปไม่หลุดเมื่อหลุดพรวดลงมาขึ้นกลับไปนะครับเราก็ต้องเป็นแนวต้านที่สำคัญให้ได้นะครับเพราะว่าตามเทรน S4 สูงมากแล้วนะครับ S4 นี่คือ S4 นะครับเพื่อนๆนี่คือ S4 นะครับแล้วก็ โอเคคนไหนที่ตั้งซื้อไว้ที่1970นะครับก็น่าจะได้ราคาที่ sell แล้วครับเนี่ยทุบลงมาแล้วนะครับตองทุบแล้วนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะดูของ Bitcoin ก่อนแล้วกันว่า 30,500 36,000 มาแล้วต่อไปจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาล่าสุดนี้เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนแท่ง 7 โมงเช้านะครับก็ Bitcoin ทำจุดสูงสุดอยู่ที่ 30,600 ดอลลาร์ทำจุดต่ำสุดเมื่อวาน 29,500 นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าเป็นยังไงบ้างนี่คือกราฟ trend line ที่ผมตีไว้นะครับ มันจะเดินอยู่ในตามช่องที่ผมคาดการณ์หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูตามเทรน S4 นะครับเนี่ยที่ผมคาดการณ์ไว้เมื่อวานนะครับก็อยู่โซนนี้เลยนะครับนี่โซนนี้เลยก็ถูกต้องแล้วนะครับไม่มีอะไร นะครับ เข้ามาตามคาดการณ์นะครับคาดการณ์ตรงนี้เรามาดู S4 ด้วยกันS4 S1 นะครับ D1 นะครับเนี่ยก็พยายามเดินที่ผมบอกเพื่อนๆแล้วว่ามันจะพยายามปิดแท่งหนึ่งขึ้นไปนะครับผมก็เป็นไปตามที่คาดเลยดังนั้นแล้วเราจะคิดยังไงต่อนะครับคิดยังไงต่อเดี๋ยวผมจะ ล้างให้หมดเลยนะครับตอนนี้เส้นของผมเนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะตรงนี้นะครับตรงนี้เริ่มทำงานเริ่มตัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะส่งผลไปยัง S4 ตัดด้วยนะครับ S4 กำลังจะตัดอยู่แล้วก็ D1 ตัดด้วย D1 ตัดนี้ต้องอยู่ประมาณสักแถวโซน 30,000 นะครับก็ราคานี้เลยเดี๋ยวผมจะเอาเส้นค่าเฉลี่ยไว้หมดเลยนะครับเพราะว่า จะเป็นยังไงบ้าง ครับเดี๋ยวดูให้นะครับผม เมื่อวานที่บอก S4 มันจะตบขึ้นไปนะครับเนี่ยก็เหมือนตามที่พูดเลยนะครับเนี่ยสองเนี่ยใช่เลยเมื่อวานยังอยู่ติดลบอยู่แต่ 29,000 เนี่ยเราคาดการณ์ว่าเป็นแบบนี้แท่งเงินแท่ง1 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันวันนี้สามารถบินมาได้ตรงนี้หรือเปล่าแต่มันสูงมากๆแล้วนะครับ 31,000 เนี่ย 31,700 นะครับมีโอกาสมาถึงหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันต่อดังนั้นแล้วตอนนี้ตลาดบวกกี่เปอร์เซ็นต์สมมติว่าถ้าเราเข้าตลาดที่ลบ6% แล้วก็บิตคอยน์พลิกบวก 2% เนี่ยแบบนี้เห็นไหมเราก็จะกำไรเป็น 7-8% เลยตอนนี้เราตลาดสัก 30,000 30,000 30,000 35.7 35,000 2% นะผมคิดกำๆก่อนนะ 35,000 มันบวกอยู่ 35,000 ลบ 2% ก่อนนะมันบวก 2% อยู่ใช่ไหมครับดังนั้นเราผมมาลบ 30,500 นะครับ 35,000 35,774 35,574 70 ลบกับ 2.2.2.42 42% เมื่อวาน 20,000 เมื่อวานมันลงมาต่ำกว่านั้น 29,830 29,830 กรณีที่ตลาดบวก 3% บวก 3% อันนี้ผมหาประมาณ 30,700 บวก 5% 31,000 31,300 เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่า 31,300 มีโอกาสตรงไหน 31,300 31,300 ข้อโซนก็ต่อนี้ 31,300 ก็โอเคครับ มาก็มามีโอกาสตรงนี้เลยครับ 31,300 400 นี่เป็นการคาดเดาของผมเท่านั้นนะครับก็มาที่แนวต้านครั้งก่อนแนวรับครั้งก่อนนะครับผมแล้วก็อาจจะวนขึ้นมาถึงนี้ก็ได้นะครับยังไงมาดูด้วยกันนะครับมาดูด้วยกันนะครับแต่ตามเฟรมสั้นย่อบ้างธรรมดานะครับแต่ย่อแบบเทรนขาขึ้นนะมันขึ้นแล้วขึ้นอีกนะครับผมโอเคนะครับถ้าเกิด บวก 10% 32,800 10% นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวดูกราฟบิตคอยน์ก่อนนะครับบิตคอยน์ ตอนนี้ทำเป็น S4 นะครับที่มีโอกาสที่จะ ถามว่าย่อได้ไหมย่อได้นะครับย่อได้ก็สร้างฐานใหม่เป็นแบบนี้ปั๊บปั๊บเป็นแบบนี้นะครับปั๊บปั๊บ อันนี้ไปนี้ปั๊บ นี้ไปนี้ปั๊บ นี้ไปนี้ปั๊บทีนี้ ที่ดูง่ายๆก็คือดูทำเป็น D1 ก่อนD1 ผมบอกแล้วไม่จำเป็นต้องลงสุด นะครับไม่จำเป็นต้องเส้นนี้ต้องลงสุดมาเป็นแบบนี้อีกแล้วแบบนี้แบบนี้ ทีนี้มันจะเป็นลักษณะกดเคี้ยวไปมานะครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้เนี่ยขึ้นลง แล้วมีโอกาสที่จะไปต่อได้ดังนั้นแล้วอีก20นาทีนะครับแท่งใหม่จะต้องเกิดขึ้นเหนือแท่งนี้ได้ยืนออกข้างให้แบบนี้ได้ นะครับขอว่าต้องปิดที่ 30,500 ให้ได้นะครับถ้าเกิดแท่งใหม่เป็นแดงแบบนี้ลงมาเนี่ยก็ค่อนข้างกระไรอยู่นะครับดังนั้นแล้วแรงส่งระหว่างวันก่อนเนี่ยแท่งเดียวที่ลงมาเนี่ยครับจากนี้ แท่งแดงแบบนี้นะครับ นี่คือแท่งแดงแบบนี้นะครับ อาจจะลงแบบนี้หรือเปล่าแท่งใหม่เกิดขึ้นก็มันไงก็ไม่ต่ำกว่า 28,000 แล้วนะครับดังนั้นมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงก็มีโอกาสแท่งใหม่เกิดขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ต้องมาชนแนวต้านของ day หลายวันก่อนนะครับเมื่อกี้เนี่ยที่ผมดูยอดของยอดของนี้ที่บอกว่า 35,000 600 เนี่ย หรือไม่ก็ 32,000 คือกรณีสูงสุดนะครับ ก็ดูด้วยกันว่านี่คือแนวต้านนะครับก็ถูกต้องแล้วก็ขึ้นมาแล้วเนี่ยยอดเนี้ย นี่หลักการนะครับผมหลักการดูยอดของสูงสุดนะครับอยู่ประมาณนะครับถ้าเกิดใต้เทียนเต็มใต้เทียนก็น่าจะต้องไม่หลุดแต่เฟรมสั้นๆอาจจะย่อลงบ้างตัวนี้นะครับ 30,207 เนี่ย 30,275 เนี่ยมีโอกาสย่อได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า time frame M5 สูงแล้ว M15 สูงแล้ว M30 สูงแล้ว S1 สูงแล้วนะครับเนี่ยสูงหมายความว่าเส้น stochastic นะครับแต่ยังไงก็คิดว่าตรงนี้เพิ่งเริ่มทำงานนะครับช่วงเริ่มทำงานนะครับก็ยังส่งผลไปยัง time frame ใหญ่นะครับ time frame ใหญ่ก็เพิ่งเริ่มทำงานนะครับดังแล้วตอนนี้อยู่ที่โซนแนวต้านนะครับเพื่อนๆอยู่ที่โซนแนวต้านของ S1 นะครับอยู่ในต้านของ S4 นะครับกรอบนี้เจ้าจะรู้อยู่นะครับเนี่ยกรอบนี้เจ้าจะรู้อยู่นะครับนี่คือโซนนี้นะ นี่คือโซนแนวรับแนวต้านที่สำคัญแล้วก็จะเปลี่ยนถ่ายไปเล่นโซนข้างบนต่อไปก็วนกลับมาจะต้องไม่หลุดก็ต้องขึ้นไปจะต้องไม่หลุดดึงขึ้นไปเป็นแบบนี้นะครับ แต่เทรนขาขึ้นเล่นง่ายนะครับตอนนี้เทรนขาขึ้นมันไม่ใช่เวลาจะมาซื้อขายนะครับอาจจะเป็นแนวซื้อสะสมมากกว่านะครับก่อนที่จะมันไปไกลกว่านี้ time frame สั้นๆผมคิดว่ามีโอกาสย่อเช่นกันนะครับเนี่ยเราตี trend line ไว้นะครับเป็นแบบนี้ปั๊บถ้าลงมาโซนไหน ด่านแรกด่านที่มีโอกาสที่จะลงมาก็โซนนี้นะครับเนี่ยโซนนี้ แถว20,000 30,000 30,358 ดอลลาร์นะครับกรณี time frame เล็กๆตั้งแต่ time frame M15 จนถึง time frame S1 นะครับก็สามารถย่อลงมาก่อนได้นะครับผมย่อลงมาก่อนได้นะครับย่อลงมาแถวๆแนวรับโซนนี้นะครับ นะครับผมเนี่ยโซนที่ผมตีเส้นไว้นะครับแต่ก็มีโอกาสลงเช่นกันนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะมองเป็นแบบไหนแต่สำหรับผมคิดว่าน่าจะไปต่อได้นะครับน่าจะไปต่อได้เผลอๆจะเห็นแท่งแบบนี้ด้วยซ้ำไปเลยนะครับผมวันนี้นะครับมีโอกาสนะครับแบบนี้ เดี๋ยวขอจะตำเส้นไว้ก่อน ตำสีชมพูไว้นะครับ โอเคนะ โอเคครับนี่คือกราฟของบิตคอยน์ผมคิดแบบนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวผมต้องไปซ้อมกีฬาหน่อยนะครับวันนี้ โอเคนะเป็นแบบนี้นะครับมีโอกาสรับอยู่โซนนี้ นะครับ ลึกสุดสำหรับวันนี้ผมคิดว่าก็น่าโซนนี้นะครับ เรียกกลมๆจิตวิทยาแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวไปดูตัวของลูน่ากันเลยดีกว่านะครับ ลูน่าเนี่ยตัวเนี้ยดู R E F F ด้วยนะ R W E F นะครับ ก็ time frame เนี่ยมันสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เราดูกราฟแล้วเราไปดูพื้นฐานนะครับ ลงมาจากตัวเท่าไหร่ ลงมาจาก0 0เท่าไหร่นะครับ 0.06 ตอนนี้ 0.004 นะ 0 2 ตัวนะ ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ต้องวิ่งหาเหรียญที่แบบมันเคยราคาดีมาก่อน แล้วก็มันลงมาเยอะมาก แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นกลับไปที่เดิม มันอาจจะได้ 1,000% 2,000% 10 เด้ง 20 เด้ง 30 เด้ง มันเป็นไปได้นะครับ ก็ฝากไว้คิดนะครับ สมมติว่าคนไหนที่ซื้อที่ 50 เหรียญเคยไปจุดที่ 100 และตอนนี้มันลงมากว่าต่ำกว่า 50 ลงมาที่ 10 แบบเนี้ย ขึ้นกลับไปก็เข้า 100% นะครับ คนไหนที่ซื้อ 50 ขึ้นไป 100 ก็แค่ 100% ดังนั้นเราต้องหาเหรียญหน่อยนะครับผม โอเคนะครับ ก็มีโอกาสย่อได้บ้างนะครับผมนะจับตาดูไว้ดีๆครับ ANC ก็เช่นกันนะครับ ANC ก็พรวดลงมาแล้วนะครับ ก็แนวรับ ANC ก็น่าจะอยู่ประมาณโซนล่างนี้ครับแถวๆโซน 0.18 เนี่ยโซนเนี้ยที่ตีเป็นลายไว้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะวนเวียนอยู่แถวๆกรอบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะดูตัวของ Luna ให้นะครับ Luna เป็นยังไงบ้าง Luna LUNS LU ในกระดาน Binance นะครับผมอยู่ที่ 7.07 ดอลลาร์นะครับ กราฟนี้ครับ Luna นี้ก็คือที่เราเห็น 119 ดอลลาร์เนี่ยมันเป็นกราฟของ Luna Classic นะ Luna เก่านะครับ แต่เขามาใช้ ที่อื่นใช้ของใหม่หมดเลย แต่ทำไมที่ของ Binance ยังใช้ของเก่าอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 7.06 ดอลลาร์นะครับ ถามว่าวันนี้มีโอกาสหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสหรือเปล่าในแท่งแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะดีดไปที่ขีดดอนได้นะครับ ก็ ประมาณโซนนี้แถวโซน M30 นะครับ M30 M5 ตอนนี้ย่อตัวปรับตัวอยู่นะครับ พยายามใช้ ยกฐานสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นยกฐานขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ 6.9 6.8 ดอลลาร์ เดี๋ยวผมดูไม่ถนัด เดี๋ยวดูในกล่อง OKX ดีกว่า OKX นะครับ OKX เป็นยังไงบ้าง อ๋อ OKX ผมไม่ได้ดึงหน้าจอขึ้นมานะครับ มันหลุดไปแล้วมา โอเค ดูในนี้ก็ได้ครับผม ลูน่านะครับลูน่าตัวลูน่า2นะครับ แนวรับต้องหาตาม frame เล็กๆตาม frame ใหญ่หารับไม่ได้นะครับเนี่ยแนวรับอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆแถวโซน 6.9 นะครับ 6.9 แล้วก็ 6.9 แล้วก็ 6.73 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ลึกสุดน่าจะประมาณสัก6.3 6.4 นะครับ 6.3 6.4 6.3 6.4 แล้วก็ 6.7 นะครับ แล้วก็ 6.89 นะครับนี่คือแนวรับของ Luna ใหม่นะครับส่วน Luna LUNC นะครับ LUNC ก็ แนวรับนะครับประมาณโซนไหนแนวรับโซนนี้เลยนะครับผม09ตัว04ตัวแล้วก็ 9,800 นะครับ 9,855 นะครับถ้าเกิดย่อลงมาก็มีโอกาสถ้าลึกสุดก็ 9,600 นะครับตามข้อต่อนี้เลยนะครับตามข้อต่อนี้เลยก็มีโอกาสนะครับก็มีโอกาสที่จะวนกลับมา มีโอกาสที่จะหลุดมาอีกครั้งหนึ่งหลุดศูนย์เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือหลุด 10,000 นี่แหละครับนะครับผมก็เราต้องลุ้นกันต่อไปนะครับหวังว่ามันจะเราจะให้ขึ้นไปในวัน2วันไม่ได้นะครับให้คนลืมความเจ็บปวดให้รายใหญ่เข้ามาใส่ตอรี่นี่ตอนนี้ข่าวดูคอนไม่มีใครทำกันแล้วไม่ค่อยเห็นดูคอนนะเดี๋ยวสักพักดูคอนมาเนี่ยเดี๋ยวสักพักราคาเขาบินเดี๋ยวชาว YouTube ช่วยดันเองนะครับผมนะ ช่วยดันหมายความว่าช่วยทำข่าวและทำให้คนที่ติดตามอยู่เขาคล้อยตามหรือเขาไปซื้อก็แล้วแต่คุณนะครับเพราะว่าเราตัดสินใจตาม YouTube ว่าเขาอย่างตรงนี้บางครั้งอ่ะผมทำ YouTube ผมไม่ได้ซื้อด้วยซ้ำไปนะครับแต่เอาข่าวมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับทราบนะครับผมแต่ทุกคนต้องมีความเสี่ยงหรือจำกัดความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงดังนั้นนะครับจะให้มาอวยมือใหม่ว่าต้องไม่ขาดทุนเป็นไปไม่ได้ครับคนลงทุนมาหลายปีเขายังขาดทุนได้เลยนะครับก็ฝากไว้คิดนะครับว่าฉันมือใหม่ ตลาดไม่เอาฉันนะฉันมาเอาแค่ข้าวรายวันฉันไม่ได้เป็นคนโลภแต่ไม่เกี่ยวครับเวลาตลาดลงหนักอ่ะมันจะเอาพวกคุณนะเยอะมากมากกว่ามือเก่านะครับเพราะว่ามือเก่าเขาขาดทุนมาเยอะแล้วนะครับดังนั้นแล้วก็ต้องเอามือใหม่บ้างนะครับ โอเคครับลูน่าก็บอกไปแล้วนะครับก็มีโอกาสหลุดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ถามว่าถ้าขึ้นไปก็น่าต้อง 18,000 นะครับ 18,000 ก็แนวต้าน 18,000 แล้วกันนะครับ 18,000 20,000 นะครับถ้าหลุดก็ 9,800 นะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับอัปเดตสั้นๆเดี๋ยวไปผมมาอัปเดตใหม่นะครับวันนี้ผม ต้องไปซ้อมกีฬาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ